สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่พัชนีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับ คนฉลาดนี่นะฮะ
อืม
ฉลาดฉลาดนะฮะมันก็ยิ่งดียิ่งดีใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่
อืม
นะฮะมันมีแต่อยู่เสมอนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
บางคนก็ ฉลาดแต่ใช้ความฉลาดในทางที่แบบว่า
อืม
ไม่ดี
นึกว่าเวรกรรมไม่มีจริง
นะฮะ
ค่ะ
นะครับ
เวรกรรมมีจริง อืม
ผมจะให้ดู คลิปไม่ใช่คลิปผมจะให้ดู ลายมือของคนที่ถูกตัดสินประหารชีวิต
อืม
มือหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
นะครับ
ตัดสินประหารชีวิตเหรอ อืม
นะครับ
ค่ะ
เป็นคนแหมผมดูแล้วโอ้โห นี่พี่โน้ตไว้เลยเป็นมือที่ฉลาดมาก
ค่ะ
แต่ว่าใช้ความฉลาดในทางที่ผิด
ค่ะ
ไปค้าแป้งที่ค้าแป้งมันจะฉลาด
<laughs> แป้งที่ไหน <laughs> ดูสิ
ฮะ
ไหนแป้ง
ก็นี่ไงพี่พัชนีเขียนเนี่ย ฉลาดทางที่ผิดค้าแป้ง
ค้ายาเสพติด
ค้าแป้ง
อ่ะ ไปดู อ่ะ
อ้าว ผมเห็นรัฐมนตรีของเราตอนนี้มีคนอยู่คนน่ะเขาบอกเขาค้าแป้ง
เหรอ อ๋อเหรอ
อะไร
อืม <laughs> มันเป็นแป้งอะไรของเขาอ่ะอืม
นั่นแหละเขาบอกเขาค้าแป้งยาเสพติดนี่เป็นแป้งนะฮะ
อ่า
ค้ายาเสพติด
ลายมือขาดฉลาดมาก ใช้ความฉลาดในทางที่ผิดค้ายาเสพติด
นะฮะ
นะคะ เมื่อกี้เราได้สอนไปหลายตอนแล้วว่ามือเมื่อกดไม่ลง
ครับ อ๋อมาอีกแล้ว
นะคะถ้ากดไม่ลงถือว่าเป็นมืออะไรคะคุณเก่ง
มือไม่
แข็ง
มือแข็ง
เป็นคนที่สู้ใจถึง
แข็งมาก คือกดพิมพ์มือไม่ลงนะฮะมันจะเป็นอย่างนี้ลักษณะนี้
ค่ะ นะคะ คือใจถึง
ที่เห็นตรงนั้นใช่ไหมตรง
ใช่ นะคะ ใจถึงด้วย
ครับ
นะคะ แล้วก็มามองมาพอเราเข้ามาวิเคราะห์ทีละจุด นะคะ เส้นใจ
ครับ
กับเส้นชีวิตห่างกัน
ครับ
นะคะ
อ๋อ
ทั้งสองมือ
เห็นลางๆอ๋อ
เป็นคนดื้อ นะคะ แล้วก็ลายมือด้านขวาขาดมีความรับผิดชอบงาน
ครับ ครับ
นะทำอาชีพอะไรก็รับผิดชอบอาชีพนั้น
ครับ
นะคะ มือซ้าย
อืม
ลายมือขาด
อืม
ด้านซ้ายก็มีความรับผิดชอบครอบครัว
ครับ
ขาดทั้งสองข้างเป็นคนที่ฉลาดล้ำลึก
อืม
นะ
อ๋อถ้าลายมือขาดทั้งสองข้างนี่คือคนที่ฉลาดล้ำลึก
ฉลาดล้ำลึก
อืม
ฉลาดแต่ว่าจะใช้ความฉลาดแบบไหน
อืม
แล้วเนิน นะคะ เนินของเขากว้าง
ครับ
นะ เนินเสา วัดขึ้นมาจากตรงนี้ต้อง25คนนี้เกินอยู่แล้ว
ครับอืม
เนินอาทิตย์วัดจากตรงนี้ต้องได้30คนนี้เกินอยู่แล้ว
ครับโอ้โหทั้งชื่อเสียงก็
นะคะ แล้วก็เนินพฤหัสวัด
โอ้โหนี่ก็ยาว
ไม่ได้วัดที่เส้นนี้นะวัดที่
อืม
เส้นจะเส้นชีวิตวัดด้านข้างเส้นชีวิต
อืม ครับ
เนินทุกเนินเกินมาตรฐาน
อืม
นะคะ
ครับ
เนินทุกเนินเกินมาตรฐาน
อืม
มีกากบาทที่
โอ้
เนินพฤหัสมีคนรู้จักมีชื่อเสียง
เดินพฤหัสด้วย เออ
คนนี้ถ้าทำยาเสพติดนี่คือระดับบิ๊ก ระดับหัวหน้า
อืม เออ
บารมีเยอะ
อืม
นะคะระดับตัวหัวหน้าเลย
ครับ
ตายสถานเดียวคดีจำหน่ายแล้ว หมายถึงถ้าคดีจำหน่ายหมายถึงสิ้นสุดละ
อ๋อ
รอวันยิงอย่างเดียว
ครับ
พ้นไปแล้ว3ศาลคดีจำหน่ายก็หมายพร้อมตายแล้ว
อืม
ไม่มีการขึ้นอีกแล้วคือเขาจำหน่ายคดีออกแล้ว
อืม
ก็เหมือนไปขังอยู่ในกรงอ่ะ
อันนี้คือ สมมุตินะที่ต่างนะ
ลูกศิษย์เอามาให้นานแล้วรุ่นแรกเลยคนนี้ที่เป็นทนายความเอามาให้
สมมุติว่าคนนี้สมมติว่าเขามาดูมือพี่พัชนีก่อนที่เขาจะ ตั้งแต่ยังเด็กๆเนี่ยพี่ต้องเตือนเขายังไงบ้าง
คือ
ที่จะไม่ให้เขาหันไปทางไม่ดี
คุณ นะคะ ก็คือคุณเนี่ยนะคะเป็นคนฉลาด
ครับ
นะคะแต่ว่าคุณต้องใช้ทางฉลาดในทางที่ถูกต้อง
คือจะเตือนตั้งแต่ตอนนู้นเลยเพราะเห็น
ค่ะก็ต้องถูกต้องว่าเขาอย่าไปทำอะไรเพราะเขา มาดูอีกทีนะคะเพราะเนินอังคารสูงเนี่ยเขาสูงมาก
ครับ ครับ ครับ
นะเนินอังคารสูงเขาสูงนะเขาเด่นจนตรงนี้บุ๋ม นะเขากล้าอยู่แล้วเห็นไหมแล้วเส้นนี้คือเส้นอังคารสูงพุ่งเข้าอาทิตย์
เนินอังคาร อ๋อ ครับ อ๋อ
ก็หมายถึงว่าคนนี้จะมีคนรู้จักเขาว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่กล้าเสี่ยง
มี อื
ชื่อเสียงเข้ามาจากความเสี่ยง
ม พี่พัชนีจะเห็นแนวโน้มของคนคนนี้แล้ว
ใช่
อ๋อ
เช่นเจ้ามือหวยนักการพนัน
เส้นนี่เอง
เขาชอบอะไรที่เสี่ยงเสี่ยง
เส้นที่วิ่งจากเส้นอังคารสูงนี่วิ่งออกไปตรงนี้นะฮะ
อังคารสูงคือการปะทะ
แล้วก็วิ่งไปทางเป็นเหมือนเป็นเส้นวาสนาเส้นหนึ่งใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่วาสนาเส้นนี้ไม่ใช่วาสนาเพราะไม่ได้พุ่งขึ้นนิ้วเสานิ้วเสาคือเสาหรือวาสนาอันนี้เส้นอาทิตย์อาทิตย์คือชื่อเสียงชื่อเสียงมาจากการต่อสู้ฝ่าฟันปะทะหรือผิด
อ๋อ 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 อ๋อ
เข้าใจไหมฮะจะเป็นในลักษณะนั้น
อืมวิ่งไปทางเส้นอาทิตย์ก็เลยตีว่าเป็นเกี่ยวชื่อเสียง
นะคะ ไม่ต้องดูอะไรหรอกนะคะคดีโจรปล้นทองก็เหมือนกัน
อืม อืม
ยกตัวอย่างนะคะถ้าเผื่อคุณอายุประมาณ38
อ่า
39อะไรเนี่ย
ครับครับครับ
นะ39เนี่ยคุณยังไงเดี๋ยวคุณต้องเจอเส้นใจแล้วเพราะเส้นใจจะเจอที่40
อืม
41 42 แล้ว
เจอกันทุกคนอะนะเนาะ
ต้องเจอทุกคนแต่ 39 40เนี่ยมันใกล้จะเจอแล้ว
เออ
ฉะนั้นถ้าคุณไปทำอะไรผิดกฎหมายในช่วง39ยังไงเดี๋ยวคุณก็โดน
เอ้า อย่างนี้ทุกคนก็จะต้องซวยประมาณอายุ39 40เหรอฮะ
ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น
เหรอฮะ
ฮะถ้านักธุรกิจโดยมากมาหมดตัวกัน ล้มกันตรงนั้นก็มาวันเกือบ 50%
เอออันนี้เป็น case study ที่ท่านผู้ชมที่ดูคลิปตรงนี้อยู่ลองทบทวนชีวิตตัวเองดูนะฮะ
ใช่อ่ะ
จังหวะช่วงแถวๆนั้นนะฮะ
ส่วนมากจะเจอตอนอายุ40คือเจอเส้นใจบางคนก็เจอ42บางคนก็เจอ43บางคนก็40ก็เจอ
อืม แถวๆนั้นนะฮะ
บางคนลายมือขาดเอามาดูนะอย่างคนเนี้ย
อ๋อ
นะคะฉลาดมากเมื่อฉลาดมากทำให้เนินตรงนี้กว้าง
อืม
มันก็จะถึงเร็วประมาณ37 38ก็เจอแล้ว
อ๋อเพราะยิ่งเนินตรงนี้มันก็จะยิ่ง
ค่ะ นะคะ กว้างก็เส้นมันก็จะลงมาต่ำไง
เส้นกว้าง อ่า
นะคะเนี่ย เส้นใจเนี่ย
อืม
ส่วนมากมันล้มกันตรงเนี้ย ไม่ก็เป็นช่วงตัดสินใจที่ผิด แต่ถ้ารู้ตัวล่วงหน้าทำยังไง
เออ นั่นน่ะสิ
พอวัดจะไปเจอใกล้จะถึงแล้วไม่ขยายธุรกิจ
อืม
ประคองไป
นิ่งๆนิ่งๆไว้ใจนิ่ง
ใจนิ่งๆประคองไปเอาความสามารถออกมาใช้เงินเก็บไม่เอาลง
ๆอืม
แต่ถ้ามีเงินเหลือจะไปซื้อที่ซื้อทาง ซื้อได้ ซื้อหุ้นซื้อได้แต่ซื้อนิดหน่อย
ผมว่าช่วงนั้นนะเป็นช่วงต้องฝึกสมาธิเลยนะเป็นช่วงเข้าบำเพ็ญธรรมมันเยอะๆเลยนะเป็นช่วงเพราะว่า
ใช่ บางทีลูกค้าบอกแหนอยากจะลงทุน
เออ
คุณมีสัก10 ล้านก็ลงสัก500,000สิลองดู
อืม
โยนหินถามทางเดี๋ยวก็รู้
อืม
ถ้าหมดแค่นั้นก็จบ
แล้วมันสามารถที่จะบอกไหมว่าไอ้คนนี้จะต้องโดนประหารชีวิตอะไรพวกนี้
ถ้าคดีเนี่ยนะคะถ้าคดีเนี่ย
มีมันจะมีบอกก่อนไหม
มาตัดสินในช่วงเส้นใจเนี่ยมาช่วงมาเจอเส้นใจเนี่ยเป็นด่านสุดท้ายเนี่ย
อ๋อ เออ
สมมติมาถึงฎีกาแล้วเนี่ย
ครับ
ฎีกามาเข้าตรงนี้แล้วเนี่ย
ครับ
คือเป็นศาลสุดท้ายแล้วยังไงมันก็ไม่รอด
คือเราต้องรู้ก่อนว่าเขามีคดีความเกิดขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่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 
แล้วก็เราจะบอกเลยเอ้ยทุน
สมมุติเข้ามาตรงนี้
เอ่อ
มาตรงนี้นะอุทธรณ์
ครับ
เนี่ยตรงเนี้ยอย่างเนี้ยแล้วจะอุทธรณ์แล้วถ้าจะฎีกาเมื่อไหร่เขาบอกครั้งสุดท้ายเลยนะอาจารย์
ครับ
อีกประมาณ2 ปี
ครับ
หรือ3 ปีพอ2 ปีเข้าอิทธิพลตรงนี้
ครับ
บอกจบ
อืม
เตรียมตัวไปอยู่โลกหน้า
เออนะฮะนี่ก็คือความพิสดารแล้วก็ความลึกล้ำนะฮะของศาสตร์ทางลายมือ
ก็ลองไปดูสิที่พี่ดูตาฤาษีอ่ะ
เออ
ฤาษีอะไรเนี่ยที่ทายอ่ะเขาย้อนอดีตไง
เออเออ เออใช่ใช่
พี่ก็บอกช่วงนั้นดวงตก
ครับครับ
แล้วก็ต้องมีงานการอะไรตรงนั้นดวงตกแล้วก็ต้องมีการย้ายที่อยู่ไปในที่ที่ไม่ชอบย้ายไปไหนเขาบอกย้ายไปอยู่บ้านใหญ่
อืม บ้านใหญ่เลย ใหญ่ขนาดไหน
ก็บ้านใหญ่ไงก็คุกไง
ใหญ่ใหญ่ขนาดบางขวางเลย <laughs> บ้านใหญ่นะฮะเออเรียกว่ามันก็เป็นความ
แล้วตอนนี้จุดอายุเขาวนมาอีกแล้วนะ
ลี้ลับนะฮะ ฮะอะไรอีก
จุดอายุตอนนี้วนมาหาตรงจุดนั้นอีกแล้ว
คุณฤาษีเนี่ยเหรอ
ใช่นะคะ แมวมีใช่ไหมแต่ต้องหามันยากนะคะอาทิตย์หน้า
เออต้องหาคุณก็ฝากไว้ถ้าคุณฤาษีอะไรนั่นนะฮะ
แล้วเขาก็ไปเล่นในวันคอย
ยังดูอยู่ก็ อ่า
รู้สึกจะปีคอยละ เขาก็โมโหคนที่พาไปเล่น
อ่า เล่นอะไรบันควายบิตคอยอะไรพวกนี้เหรอ
พี่ อาบิตคอยวันคอยอะไรนะพี่ก็บอกฝากไปบอกด้วยว่า
อ๋อ ครับ
อย่าโมโหนะ
ครับ
ถ้าเสียก็ให้ถือว่าเป็นวิบากกรรม
เดี๋ยวจะไปบ้านใหญ่อีก
เพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่จะย้ายไปบ้านเดี๋ยวไปฆ่าเขาตายก็กลับไปอย่างเดิมอีก
เอ้าดูไว้ก็นี่นะฮะพี่พนีก็ฝากเตือนไว้ถ้าเกิดบังเอิญได้ดูคลิปนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฤาษี
นั่นน่ะ นะคะฉะนั้นน่ะตรงนี้นะคะเราต้องรู้ว่าดวงเราเป็นยังไง
<laughs> เอ้า ครับ
นะคะ
ก็นี่ก็เรียกว่าศาสตร์ทางวิทยาทางลายมือนี่นะมันมีความลี้ลับเร้นลับแล้วก็น่าศึกษาเป็นอย่างยิ่งนะฮะแต่ว่าช่วงนี้นะฮะ
อืม อืม
สำหรับคนที่กำลังคอร์สที่กำลังเรียนอยู่ก็เรียกว่าศึกษาอย่างเต็มที่นะฮะ
อันนี้เดี๋ยวก็อาทิตย์พรุ่งนี้วันอาทิตย์นี้ก็วัดมือพิมพ์มือแล้ว
ครับครับ
เข้าสู่เทคนิคขั้นสูงแล้ว
ครับครับคือช่วงที่เราอัดคลิปนี่คือวันที่18กันยานะฮะ
ค่ะ
นะครับก็เรียกว่า
อืม
ภูมิความรู้พี่วันนี้ไม่มีกั๊กนะฮะปล่อยเต็มที่นะฮะ
เปิดหมดค่ะไม่เหลืออะไรเลยเสื้อ
นะครับ ครับ
ยกทรงนี่ถอดหมด
เหลือ หน่อย <laughs> ตรงนั้นเหลือหน่อยก็ดี
<laughs> เสื้อยกทรงถอดหมด
นะ อ้าวแต่ส่วนที่ท่านที่อยากจะมาพิสูจน์ว่าพี่นี่เป็นของจริงหรือเปล่านะฮะ
อืม อืมอืม ค่ะ
ศาสตร์นี้ต่างกับศาสตร์อื่นทั่วๆไปยังไงนะฮะ
อืม
มาพิสูจน์ได้ในวันเวลาอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์
ค่ะนะคะ
ที่กรุงเทพั
อ งคารพุธพฤหัส อยู่ราชบุรี
ที่ลาดลีนะฮะ
แต่ราชบุรีถ้าจะรับดูก็รับวันอังคาร
ครับ
นะเพราะนั้นจะต้องอาบน้ำน้องหมา20 ตัวละค่ะ
ครับ
นะต้องล้างกรงหมาอาบน้ำน้องหมาเป็นหน้าที่ดูหมาแล้วก็ตัดหญ้าทำไร่ <laughs>
เป็นชีวิตแต่ละท่านเนี่ยผมก็ไม่อยากไม่แทรกแซงอะไรทั้งสิ้น <laughs> เป็นชีวิต
อืม
ซึ่งก็เรียกว่าความคุ้มค่าของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะ
อืมอืม
นะครับ
ค่ะ
อ้าวแต่สำหรับวันนี้
เวลาหมดแล้วนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะขอให้รวยขอให้รวยนะคะถ้าแชร์เยอะๆยิ่งรวยใครแชร์ขอให้รวยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ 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 สวัสดีครับ